รวบเลยอืม
สามสี่ห้าคน
กินแบบโหดๆนะ กินแบบทีละเส้นทีละเส้นไม่เอานะ
อือ พี่น้อง บุฟเฟ่ต์ครับห้าสิบเก้าบาท
เจ๊เห็นนี่แหละ
ห้าสิบเก้าบาท
อันนี้เราอยู่กับเศษเล็บนะครับ
เซเลบ
เสียเล็บอ่ะ มีแต่เสียเล็บทั้งนั้นเลยเหรอ
อืม ชิมกัน
ระดับ
แต่เส้นเส้นหลังหลังรถอะนะ
ระดับแนวหน้าของ
อือหือ
ประเทศไทยอะ
งม ห้าสิบเก้าบาท พิกัดกมสี่สองนะครับ
รัฐ
อืม
ถ้าปวดเยี่ยว
ส่วนต้นไม้
ไก่
ลงไปข้างล่างๆนะ
ไก่ปีกนี่ตักได้ไม่อั้นนะครับเลือดเลือด อืม
เรื่องเลย
อืม ได้ปะเลือดเลือด อืม นี่
อย่าง
ตักได้ไม่อั้น
มีก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์ เปิดใกล้ๆกันนี่แหละ อืม ห้าสิบเก้าบาท ห้าเก้า ไม่อั้น ได้อยู่อร่อยอยู่ แดงไม่ละเนี่ย
อืม เด็ดครับ เด็ดเลยพี่น้อง
เจ็ดเลยอ่ะ
เด็ดเลย อืม <coughs> ถ้าใครไม่อิ่มก็ เบิ้ลปีกเบิ้ลข้อไก่ได้ครับเลือด อืม อืม นี่ครับเลือด เลือดนี่เบิ้ลได้เลยนะครับตักได้เลยครับ
โดนัท ชาแน่ว อ่ะ
อืม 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 โอเคครับ